สวัสดีครับท่านผู้ชมที่มาดูช่องผมกันด้วยนะคะ อยู่กับช่องผมที่เล่นหนึ่งขีดลาเซกันด้วยนะคะ แล้วมาอยู่ในแบบ ไอแกรกันนะคะ จ้ากันนะคะ แปลเป็นชื่อไทยแสงจ้านะคะท่านผู้ชม เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะคะ โอ้น่าเล่นเหมือนกันใช่ไหม เราต้องรอคนเล่นเหลือประมาณอีก1 นาทีนะครับ การรอคน อุ้ยอันนี้ขึ้น เสียงมาเลยครับท่านผู้ชม <laughs> มาแล้วครับท่านผู้ชม แผนที่สวอน มันเริ่มกันแล้วมันเริ่มกันแล้วดูสิท่านผู้ชม <laughs> นี่ก็คือ อุ้ย ตัวซีอ่ะอันนี้ไวมาก คุณเป็นคน <coughs> ที่เอาชีวิตรอดจนถึง6 โมงเช้าในการแอบให้ได้มากที่สุด มีการที่ซื้อเลือกการซื้อของคุณ จากการเลือกแบบอันนี้แบบ อย่างเช่นมีนะ Energy ช่วยเพิ่มความเร็ว Infinity นี่ Infinite ในการวิ่งแล้วก็จะมีวิทยุ โอ้ มียาด้วยอุ้ย <laughs> แอบตรงไหนแอบตรงไหนแอบตรงไหน <coughs> น่ากลัวน่ากลัวเกินน่ากลัวเกินมีที่แอบไหมมีที่แอบไหม เพื่อนเราด้วยฉันไม่รู้ว่าแบบนี้เล่นยังไงนี่คือหลอดวิ่ง energy กด F เพื่อมีไฟฉายนี่ คือไฟฉาย โอ้ บุกไอ้คือบุคคลที่หนึ่ง ไฟฉายมีแบตหมดด้วยใช่ไหม <laughs> สามารถเต้นได้โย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  <laughs> แล้วก็สามารถผิวปากได้แต่ไม่ผิวดีกว่า สยองก็ผิวสยองเลยอย่านะ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ ข้างในมีอะไรอ่ะ โอ้นี่คือของที่เราต้องหาใช่ไหม โอ้ยมีวีซ่าด้วย เก็บมาเลย ได้วิญญาณ เก็บอันนี้ได้วิญญาณท่านผู้ชม ประมาณว่าอันนี้เก็บได้วิญญาณ อ่ะเก็บจากตรงนู้นเลยเจ็บ มีของเราต้องค่อยๆเดินแล้วก็ระวัง ย่อได้อยู่ นี่คือการย่อนะ การย่อมันช่างแข็งเหลือเกิน เอาพระเจ้า ไม่ได้อย่าใจเย็น การย่อไม่มีอะไรนะการย่อแบบแข็งมาก แล้วเสียงอะไรกันนะ โอ้โหแอบ โอ้โหแอบแอบแอบ แอบพุ่งมาโอ้โหเหลืองอ่อยขนาดนี้คนไม่เห็นก็แปลกแล้ว <laughs> เราต้องหาเก็บ แต่อันนี้อ๋อมีเราเก็บไปปุ๊บมันกระเป๋ามันจะมีการเต็มด้วยนะฮะท่านผู้ชม จิบไอจิบไอจิบไอแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วโอ้โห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  โอ้โห โอ้ no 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 โอ้ no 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 คุณตาย <laughs> นี่คือสุขภาพผมสม มีการอะไรนี่ด้วยโอ้พระเจ้า ได้เหรียญตาด้วย ไม่อ่านอีก <laughs> ไม่อ่านเหรียญตาไม่อ่านนะครับ <laughs> ได้เหรียญตาของคนตายไม่นะ ตายแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เราต่อไปตัดภาพตอนเราเล่นได้เล่นเลยแล้วกันนะคะท่านผู้ชม แบบหนุกๆนะฮะ มาแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมี เรามีประมาณ400แต่เราจะซื้อหรือไม่ซื้อดี <laughs> ไม่ได้ซื้อเพราะแบบซื้อไม่ทัน เราต้องระวัง เก็บ แว่นตาได้เท่าไหร่ ได้บทสามวิญญาณ โอ้โห เราจะรอดกันไหมนะ มีเจ้าเป็ดด้วยของมันเต็มละ ว้าว จะรอดไหมอ่ะจะรอดไหม เอ๊ เราตรงนี้กันจะรอดหรือไม่รอด <laughs> เออ อะไรติดเงินติดนะ <laughs> เออกันแล้วครับท่านผู้ชม มองไม่เห็นทางเดินติดทุกอย่าง <laughs> ต่อไปเราก็ต้องเล่นใหม่กันนะครับท่านผู้ชม <laughs> เล่นกันใหม่กันนะครับชูเว็บ มาแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็ต้องรอว่าเราจะเป็นผู้เล่นหรือเจ้า ตัวนั้นเราต้องไปดูกัน เราเป็นนั่นก็คือนั่นก็คือนั่นก็คือ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ
The GLARE
เราได้เป็นนะครับ เราได้เป็นกันแล้ว <laughs> คุณเป็นจะเป็นครับ เขาตัวนี้ก็โกงอยู่นะแค่แบบมองแบบอันนี้แค่แบบมันวิ่งไม่ได้แต่แค่มองเราก็เจ็บปวดแล้ว โอ้ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย แค่มองแล้วก็เดินนับ damage ขั้นสูงสุดโอ้พระเจ้า อ่ะไป เราใช้ลำแสงพิฆาตดวงตาในการโจมตีผู้เล่นเราใช้ตามองเฉยๆแล้ว <laughs> โอ้ เจอคนแรกแล้วกันนะครับ ลำแสงตา แล้วก็คนอยู่ตรงนี้ด้วย ฮะ มองเลย พวกนาย <laughs> ฮะ เรียบร้อย <laughs> แอบในตู้ โอ้แอบในตู้เสื้อผ้า โอ้ my god ฮะท่านผู้ชม <laughs> อะ อ๋อนี่เหรอ เอ้า ชนะแบบงงๆ ไม่รู้ว่าแอบตรงนู้น <laughs> เรียบร้อยนะคะ ชนะกันแล้วนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับ เราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ บายบายครับผม บาย